ก็ขอสวัสดีครับผม สำหรับ FC ตาสอ ก็ดีคือเก่าตัวเนาะ คือเก่าคือหลังเหมือนเดิม บ้านเฮาก็ว่าคือเก่านั่นแหละนะครับผม คันหวยลาวพัฒนาออกยามใดครับหลังจากหวยลาวพัฒนาออกก็มาพ้อกับตาสอโลด ครับทีมงานตาสอต้องขอบคุณนะครับผมที่หันกดไลค์กดแชร์ให้กันนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนติดตาม ให้พวกทีมงานตาสอนำโชคนี่นะครับผม ก็เป็นทีมงานน้องใหม่นะครับผม แต่ว่าสูตรแต่ว่า แนวทางเฮาเฮ็ดมาโดนแล้วครับหลายปีแล้ว นะครับทดสอบทดลองมาจนว่าวินมันแต่ว่า ฮู้จักว่ามันพอใช้ได้ มันดีอยู่กับทีมงานเฮาก็เลยต้อง อยากมาบอกพ่อแม่พี่น้องนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับเพื่อนๆทุกคน นะครับก็มีความดีอยู่บ้าง นะครับกัน ตาสอทีมงานตาสอนำโชคให้แนวทางมาถือกะ อย่าลืมกด ไลค์ให้กันกดแชร์ ไปหาพี่หาน้องครับว่า ตาสอนำโชคนี่บอกถือมาตลอดว่าซั่น ก็อย่าลืมนะครับผม แนวดีๆมันก็ต้องแบ่งปันกันเนาะ ใช่ไหมครับถูกต้องเลยนะครับ ครับทีนี้มาพูดเรื่องหวยลาวพัฒนาวันพุธออก189865นะครับผม มันออก ทีมงานตาสอนำโชค งวดวันพุธว่างหัน ให้56มีตัวหนึ่งครับมี56เด้อ แต่หวยมันออก65บ่เปลี่ยนตัว ซื้อกลับแน่นอนครับคันบ่อยากตับแตกก็ต้องซื้อกลับอยู่แล้วล่ะครับ แต่ละข้อหวยอีหลีก็บ่เหลือ ผมว่าให้กลับทุกตัวนะครับผม บางทีมันคือยังหลายแต่มันบ่หลายนะครับซื้อแล้วได้กำไรซื้อหรือเปล่าซื้อนะครับ อย่าลืมนะครับผม มันบ่แม่นแนวเล่นเด้ ซื้อซุ่มสี่ซุ่มห้ามันบ่แม่นแนวดีครับ ซื้อเลขตามต้นไม้ซื้อเลขตามเถียงนาซื้อเลขตามใจเจ้าของความฝันหลายมันบ่ดีครับ มันสิเป็นง่องเขาถูเป็นหมูเขาขูดเจ้ามือหัวตาตะนะครับผม เขาบ่ย้านล่ะซื้อเลขแบบนี้แต่ว่าคันมี คล้ายๆก็มีแนวทางมีสูตรนี่เจ้ามืออยากสิตื่นๆอยู่เพราะว่า โอกาสเข้ามันมีเยอะครับผม จังเจ้ามืออยู่ใกล้ๆผมเนี่ยสองงวดนี่ อ่วมเลยครับ <laughs> อ่วมเลยมันทำไม อ่วมมาตั้งแต่พูดแล้วครับผม วันจันทร์ที่16อ่วมมาตาสอก็บอกถึงทั้งบนทั้งล่างนะครับหวยรัฐบาลไทย ยังมาบอกเลขเล่าถืออีกนะครับผม บัดนี้ งวดเมื่อคืนนี่ครับ งวดวันพุธเมื่อคืนนี่ ก็ยังมาบอกถืออีก เจ้ามือเก่าล่ะครับจ่ายอีกแล้ว <laughs> แต่ว่าก็สิบ่จ่ายหลายปานส่ำเลขหวยรัฐบาลไทยครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่น้อยสำหรับพวกเรานะครับ เขาก็ได้ อย่างน้อยคือเขาสิเซาขายซะบุ ถูกติดต่อมาตั้งแต่หวยรัฐบาลไทยแล้วก็ต่อหวยลาวแล้วก็หวยลาวเมื่อคืน สำหรับวันนี้เนี่ยเป็นหวยวันศุกร์ที่20ครับนะ ตามหวย ลาวพัฒนาวันศุกร์ที่20ดีบัตนะครับหลังจากเมื่อคืนมันออก65ไปแล้วครับ บางคนก็สิบ่ทันได้เงินดอกเพราะว่าเขาสิจ่ายกันมื้อนี้ละ แต่บางคนเขาก็โอนให้แล้วนะครับคันมันซื้อในเว็บไม่ยังเขาโอนให้เรียบร้อยตั้งเมื่อคืนนี่ครับ ขอบคุณครับผม ที่มารับชมรับฟังที่มากดไลค์ กดแชร์ให้กันนะครับ เอามาเบิ่งหวยลาวพัฒนาบัดเด้อ หวยลาวพัฒนาวันศุกร์ที่20เดือน9 67ครับของเฮาเด่นไป3 2 9นะครับเด่นไปเด้อนี่3 2 9บ่อนบอกเลข3ตัวเลยครับให้3ให้2ให้9โปรดเข้าใจตามนี้นะครับอันนี้คือตัวเลขวิ่งเลขแล่น ทีนี้มาจับคู่ให้ครับมี3มี93 92 32 82 17แล้วยังมี19 08 97 09 75 74 64นะครับ แล้วก็จะมีเลขเบิ้ลครับเลขเบิ้ล6ตัว <laughs> บ่หลายดอก6ตัวก็เป็น6ตัวแค่นั้นเองครับพอได้กลับ22 33 55 66 88 99ครับ นี่เลขเบิ้ล คันอันนี้เป็นตามาเขาสิเพิ่มให้ครับ ซื้อถืออีกแค่50ซื้ออีกแค่10 บาทนี่มันก็ได้หลายบาทอยู่ครับได้ทุนเอาทุนขึ้นก็ได้นะครับเด้อ เลขเบิ้ลเนี่ยซื้อถิ่มไว้ก็ได้ครับคันท่านบ่มักนะครับเด้อ แนะนำตามนี้ตัวใดบ่มักเอาทุนคืน เพราะว่าตาสอ บอกอยู่ทุกงวดอยู่แล้วบ่ต้องกลัวครับ แล้วก็ส่วนมากมันก็จะเข้าทุกงวด อันนี้เขาก็ไม่นับกับไอ้เลขนำนะเขาติดต่อกันแล้วเด้ว่า3งวดแล้ว ถ้าแม่นนับตั้งแต่หวย วันจันทร์ที่16เป็นหวยรัฐบาลไทย แต่ว่าเฮาบ่นับครับหวยรัฐบาลเฮาสินับหวย ลาวพัฒนาครับถือติดต่อกันแล้วมา2งวดแล้ว หลังจากนั้นถือบ่ถือก็ตามเฮาบ่นับเฮาสิเริ่มนับใหม่นะครับได้2งวดแล้ว ลองดูว่างวดวันศุกร์นี้มันจะถูก เป็นงวดที่3ไหมนะครับลองเบิ่งอย่าลืมว่าเฮาให้วิ่งให้แล่นมา3มา2มา9จับคู่เฮาก็บอกไปแล้วนะครับเนาะ แต่ว่าตัววงกลมคือตัวเน้นนะครับตัวเน้นคือ เฮาก็สิบอกตัวเน้นมันจะมีสัก5ตัวครับ มันก็จะมี93 92 82มีเลขเบิ้ล2ตัวครับ88 99อันนี้คือ เลขตัววงกลมให้ครับผม ที่ประมาณนี้ครับดีใจนำเด้อหลายๆคนครับผมแล้วก็ขอกราบขอบคุณครับ ที่ กดไลค์กดแชร์ให้กันนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนติดตามตาสอนำโชคให้นำเด้อครับเด้อ มีความจริงใจเท่านั้นครับที่ให้กันนะครับ ตาสอก็มีคลิปเดียวนี่แหละครับผมก็มีสูตรเดียวเนี่ยครับให้อยู่พอปานนี้นะครับ พอตาสอนี่เป็น FC ใหม่นะครับผมบ่แม่นช่องใหญ่พอที่มีอาจารย์หลายๆอาจารย์เข้ามานะครับ อีกอย่างหนึ่งตาสอก็บ่ได้ลงหมายเลข โทรศัพท์อีหยังไว้ครับ เพราะว่า บ่ทันเก่ง นะครับผมก็มีแต่หมู่แต่พวกเท่านั้นที่มีแล้วก็โทรมาหากันนะครับ ตาสอก็เบิ่งสถานการณ์ไปก่อนครับผม ย่านเพิ่น ถือแค่ 3-4 งวดติดกันนึงก็มาอ้างย่านว่าจั่งซี้ไหมครับ <laughs> ก็บ่อ้างหลาถือ 3-4 งวดติดกัน แล้วมันหลุดงวดเดียวถืออีก 3-4 งวดมัน เอาบ่เดี๋ยวนี้เนาะ เอาตัว จังได๋ก็บ่ขาดทุนขนาดถืองวด เว้นงวดถืองวดเว้นงวดมันก็บ่ขาดทุนครับสำหรับ ซื้อหวยนี่นะครับผม อย่าลืมนะครับตาสอทีมงานตาสอนำโชคไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันนะทุกสิ่งอย่างนะครับ สำหรับ หวยลาวรัฐบาล นะครับเราให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผม อย่าไปเล่นการพนันอย่าไปหลงไหลกับมันคักนะครับ อย่าไปหวังว่าที่ซื้อหวยสร้างบ้านสร้างช่องเด้อครับเด้อ ซื้อพ่อให้ได้ขนมข้าวต้มให้ลูกหลานไปโรงเรียน เติมน้ำมูกน้ำมันไปเฮ็ดงานเฮ็ดการครับผมผู้ลางคนก็ซื้อพอได้ กินเบียร์งวดละ ขวด2ขวดงวดละลังก็ว่ากันไปนะครับแม่นอีหลีครับ แถวผมทำงานเป็นจั่งซั้น บ่ได้สนใจซื้อไว้ถือก็ได้กินบ่ถือก็บ่เป็นหยังครับ <laughs> เขาก็เลยบ่ซีเรียสนะครับผม ขอบคุณครับกดไลค์กดแชร์ให้กันเรียบร้อยแล้วก็ ที่นี่ตาสอสิมาถ่ายรูปให้เบิ่งครับ เด้อหมู่พวกก็ดีใจนำครับเมื่อคืนนี่ก็ถือคือเก่าโอ้จักสิว่าจั่งใดเนาะ ถือได้ถือดีอีหลีหมู่ผม มันโทรมาดึกๆเมื่อคืนนี่เสียงเว้าแซวๆอยู่ แสดงว่าตั้งวงให้กันอีกแล้วนะครับอ่ะ ก็บอกอยู่ให้คันมันถือหลายก็เก็บไว้เป็นทุนนะครับ แต่เขาไม่ซีเรียสนะครับพวกนี้เขากินคือกินซื้อคือซื้อนะครับ <laughs> ผมก็บอกเขาแล้วล่ะเป็นแนวทางเฉยๆนะครับ ว่าไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันอยู่แล้วนะครับผมเนาะ เอาแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้นะครับว่ามันมีตัวอะไรมั่งแล้วไปขยาย แล้วก็แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อทีมงานตาสอนน้ำชมขอบคุณหลายๆที่กดไลค์กดแชร์กันนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปให้เด้อครับเด้อ ครับผม ข้างบนนี้จะเป็นหวยลาวพัฒนาออกวันพุธนะครับ เห็นไหม 189865ครับ เราให้ไป556เห็นไหมมันออก65ไม่เป็นไร ถูกอยู่แล้วนะครับ แต่มันไม่ได้ออกตัวเฮาวงกลมไว้เท่านั้นเองนะครับ ครับ นี่บัดนี้ก็มาตามหวยลาวพัฒนาวันศุกร์ที่20 เดือน 9 67นะครับเนี่ยเฮาให้เด่นให้วิ่งให้แล่นไป3ให้ไป2ให้ไป9เนี่ยแล้วบัดนี้ก็มาดูครับ มาดูจับคู่ให้ครับผมเนี่ยเห็นบ่จับคู่ให้วงกลมให้พร้อมครับ มี 93 92 32 82 17 19 08 97 09 75 74 64เลขเบิ้ลมี 22 33 55 66 88 99นะครับผมสำหรับตัววิ่งเขาก็บอกไปแล้ว มี3มี2มี9บัดนี้ตัวเจาะมันตัวเจาะตัวเน้นนะครับ ตัวเน้นก็สิเข้าใจแล้วล่ะเนาะเราให้ไปเราวงกลมให้พร้อมเห็นปะนะครับ ชัดเจนนะครับ มี 93 92 82 เลขเบิ้ลมี 88 99 มีซ้ำนั่นนะครับ มีแค่นั้นเองครับ อย่าลืมแคปหน้าจอไว้ อย่าลืมขยายเบิ้งให้มันชัดๆนะครับ บางทีท่านไปเลือกซื้อผมก็บ่ว่านะครับ ผมให้ห้ามไปเข้าความฝันของเจ้า แล้วมีอาจารย์ดีๆก็มาจับใส่กับสำหรับเลขตะสอนี่3ตัวนี่ครับ มี3มี2มี9จับใส่เลยครับท่านอาจารย์หลายๆคนที่เขามาเบิ่งผมก็ได้นะครับเด้อผมบ่ขออย่างแล้วแบบขอให้ท่านถูกนะครับ ขอให้ท่านถูกถูกเยอะๆถูกน้อยๆผมไม่ว่าขอให้ถูก แล้วผมไม่ขออะไรครับผมบ่ขอดอกคาน้ำมูกน้ำมันคากระดาษปากกาเพราะว่า ผมก็ซื้ออยู่แล้วคันถือก็ถือนำกันนะครับ จะไปขอทำไมแม่นบ่รู้ก็รู้นำกัน ลงเรือลำเดียวกันแล้วครับผมนะครับ ทีมงานตสนำโชคขอบคุณครับ มีแต่ความจริงใจมอบให้เท่านั้นนะครับ ผมถือก็คือถือหลุดก็คือหลุดนะครับ เด้อขอบคุณนะครับ ผมขอให้โชคดี ถูกหวยอีกนะครับพรุ่งนี้วันศุกร์นะครับศุกร์ที่20นะครับถือคือเก่าล่ะคนมันเคยถือคนมันเคยบอกถือก็ถือคือเก่าเฮ็ดจั่งใดได้เนาะแม่นบ่ <laughs> คือแม่นว่าบอก56งวดว่าหั่นล่ะว่าเฮ้ยตาสอบอกบ่ถูกมันออก65พุ่นเอาเจ้าก็สิอยากตับแตกวันได้ซื้อบ่กลับแม่นบ่ก็อย่าลืมกลับไว้ด้วยนะครับ ผม <laughs> เรียกซื้อเอาก็ได้ครับ แต่ว่าอย่าลืมกลับขึ้นบนขึ้นล่างลงล่างนำครับผมขอรับความขอบคุณนะครับ จากทีมงานตสนำโชคกดไลค์กดแชร์ให้กันกดกระดิ่งแจ้งเตือน ติดตามพอวให้รถครับ ผมมันบ่ได้เสียหายหยังหรือจังได๋เฮาก็ได้ใส่อยู่แล้วเน็ตนะครับ กดให้พอมีกำลังใจนะครับพอดีใจ ให้มันดีใจคือตาสอดีใจที่ท่านบอกท่านถูกหวยท่านถูกไหมดีใจบักขนาดนอนหลับสบายบ่ได้กังวลหยังคันเที่ยวใดบอกว่าถือโอ้ยคันเดียวเที่ยวใดมันหลุดขนาดหลุดงวดเดียวผมมันยัง เป็นกังวลนะครับผม ขอบคุณครับผม ขอให้โชคดีนะครับผม เดินทางไปไสตลอดปลอดภัย มีความสุขทั้งครอบครัว ก็บ่เจ็บบ่ป่วยเด้อครับเด้อ เงินทองไหลมาเทมาครับผม สำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปรุ่น ขอบคุณนะครับ ขอให้โชคดี ถูกหวย ปังๆ อีกเหมือนเดิมครับผม